ครับในวันนี้นะครับครูจะมาสอนวิธีการประกอบพวงอุบะไทยธรรมดานะครับผม อุบะไทยธรรมดานะครับ จะประกอบไปด้วยตุ้งติ้งนะครับ ที่เป็นตุ้งติ้งขาสั้นนะครับผมจำนวนด้วยกันทั้งหมด 9 สายนะครับ เราจะร้อยขาสั้นเนื่องด้วยว่าเราจะต้องนำไปทำการผูกข้อต่อปลายบนนะครับ อีกทั้งหมด 3 ช่วง จะเป็นการเพิ่มความยาวไปในตัวนะครับ ดังนั้นจะเป็นการนำตุ้งติ้งขาสั้นมาประกอบรวมกันให้เป็น 1 ช่อนะครับผม โดย 1 ช่อก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สายนะครับ แล้วอุบะไทยธรรมดา 1 พวงจะใช้ช่ออุบะนะครับ ทั้งหมด 3 ช่อด้วยกันครับผม ครับ โดยการทำช่ออุบะนะครับ ก็คือการนำตุ้งติ้งขาสั้นนะครับผมมาผูกรวมกันนะครับจำนวน 3 ขา ครับผม นี่นะครับ วิธีการผูกตอนแรกเราคือจะทำการผูก 1 คู่ก่อนนะครับ และจะนำขาที่ 3 เข้ามาเทียบเคียง 2 สายเมื่อตะกี้นะครับ และทำการมัดเช่นกัน แล้วพอเราจะมัดนั้นเราทำการเล็งนะครับ ปลายของดอกตุ้มว่ามีการระดับที่เท่ากันหรือยังนะครับผมและทำการมัดให้เป็นเงื่อนตายครับผม เช่นนี้นะครับ เมื่อได้1ช่ออุบะแล้วนะครับผมเราจะทำการต่อยอดนะครับเป็นขั้นตอนต่อไป การต่อยอดนั้นจะเป็นการนำด้ายอีก1เส้นนะครับ มาผูกที่รอยต่อของด้านบนอุบะที่เราผูกเป็นช่อไว้ เพื่อทำการต่อยอดเป็นอีก1สายนะครับ โดยเรานะครับจะนำด้ายเบอร์ 60 นะครับจำนวน 4 เส้นมาทำการผูกต่อของรอยต่อตรงปลายยอดนะครับของช่ออุบะ มัดให้เป็นเงื่อนตายให้แน่นสนิทดีนะครับ เมื่อแน่นดีแล้วนะครับทำการตัดด้ายส่วนเกินออกนะครับ ก็จะได้เป็นรอยต่ออย่างนี้ ซึ่งด้ายของเรานั้นนะครับ ได้ร้อยใส่เข็มไว้แล้ว ต่อมานะครับ เมื่อเราต่อด้ายเสร็จแล้ว เราจะนำดอกรักที่เราแกะไว้นะครับ เราจะใช้ทั้งหมด 3 ดอกด้วยกัน 3 ขนาดด้วยกันนะครับผม อาจจะเป็นรักที่มีขนาดเท่ากันทั้งหมด หรืออาจจะเป็นรักที่มีขนาดลดหลั่นกันลงไปนะครับ จากใหญ่ไปหาเล็กก็ได้ครับผม เพื่อเพิ่มความสวยงามของชิ้นงานนะครับ โดยเราจะร้อยลงไปในตัวส่วนของเข็มอุบะแล้วนะครับ ครับผม เมื่อได้เช่นนี้แล้วนะครับ เราจะทำการรูดนะครับ ไปอยู่ในสายนะครับ ในส่วนของดอกสวมไปอยู่ตรงส่วนยอดของช่ออุบะนะครับ นะครับ ทำการรูดลงมาให้ปิดส่วนของด้ายรอยต่อให้สนิทนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นหนึ่งช่อสำเร็จนะครับผม ของพวงอุบะไทยนะครับ ธรรมดา ทำการตัดด้ายพักไว้ครับผม ต้องทำด้วยกันทั้งหมด 3 ช่อด้วยกันนะครับ มัดรอยต่อให้แน่นนะครับผม เพราะว่าการที่เรานำอุบะไปผูกโยงกับตัวของชิ้นงานสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นตัวของบายศรีหรือเครื่องประดับต่างๆ ของเครื่องแขวนนะครับผม ต้องมีความแข็งแรงทนทานนะครับในการใช้งาน ดังนั้นการมัดคล้องเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการประกอบ เราต้องทำให้เกิดความมั่นคงแน่นหนาถาวรนะครับ นะครับ จะได้เป็นช่อที่สอง เสร็จไปเป็นช่อที่สองนะครับ ครับผม เมื่อได้ช่ออุบะทั้ง 3 ช่อที่ทำการต่อยอดสำเร็จแล้วนะครับ เราจะนำทั้ง 3 ช่อมาผูกโยงรวมกันอีกหนึ่งครั้งครับผม นะครับ ทำเหมือนวิธีการรวบช่ออุบะเมื่อตะกี้เลยนะครับ เราใช้ทั้งหมด 3 ช่อเช่นกันครับ เราก็ทำการตรวจสอบดูนะครับ ว่าดอกตุ้มของเราอยู่ในแนวหน้าเดียวกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับผม เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราจะทำการต่อยอดอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นการต่อยอดครั้งสุดท้าย ก็จะเป็นการรวบระหว่างสามช่ออุบะใหญ่นะครับผม เข้าเป็นหนึ่งสายด้วยกันนะครับ โดยอันช่อนี้นะครับผม ในขณะที่เราร้อยดอกสวมนะครับ ขึ้นไปเป็นยอดนะครับ อาจจะใช้ความยาวของจำนวนดอกรักมากกว่านะครับ เพราะว่าจะเป็นจุดรวมยอดสูงสุดแล้ว เราอาจจะใช้ดอกรักทั้งหมด 5 ดอก 5 ขนาดด้วยกันก็ได้ครับผม ในการที่จะนำมาเป็นการต่อยอด นี่นะครับ แล้วก็ทำการจัดเรียงครับ ระเบียบของตัวอุบะของเรานะครับ ให้เกิดความเรียบร้อย ก็จะได้เป็นพวงอุบะไทยธรรมดานะครับผม พวงอุบะไทยธรรมดาดอกตุ้มที่เป็นดอกข่ากุหลาบมอญนะครับ อุบะชนิดนี้นะครับ ก็จะนิยมนำไปใช้ในการตกแต่งสถานที่ หรือว่าตัวส่วนของชายเครื่องแขวนนะครับ ตามมุมต่างๆ ให้เกิดความเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับผม โดยจะเป็นอุบะที่มีความใหญ่จากตรงส่วนของปลายตุ้มนะครับผม ไล่ขึ้นมามีส่วนที่เล็กอยู่ที่ส่วนปลายนะครับผม แล้วก็เป็นอุบะที่ใช้ดอกข่าจำนวนไม่มากนะครับ ในการที่จะนำมารังสรรค์หรือว่าประดิษฐ์เป็นอุบะชนิดนี้ครับผม ก็ขอจบการนำเสนอการร้อยอุบะไทยธรรมดาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม